อ่ะ ครับสวัสดีครับวันนี้เราเจอกันที่สุพรรณบุรีนะครับสุพรรณบุรีเนี่ยก็เป็นแดนที่ท่องเที่ยวนะท่องเที่ยวอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพห่างจากกรุงเทพประมาณ100 กว่ากิโลวันนี้เราก็มาเยี่ยมชมติดตามผลงานนะครับ จากที่เรามาสอนการเลี้ยงผึ้งโพรงป่าที่อำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณ วันนี้เราก็มาเจอเจ้าของสถานที่ซึ่งได้อบรมเรียนรู้กันมาประมาณสัก5-6 เดือนแล้ว ก็มีผล งานที่น่าประทับใจนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่คือท่านอาจารย์วีระนะครับเป็นเมลอนฟาร์มอยู่ที่นี่นะครับอีกท่านหนึ่งก็เพิ่งมาดูงานวันนี้ครับอนุนครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณเจี๊ยบนะครับก็ติดตามมาจากกรุงเทพนะครับก็มาจะดูผลงานการเลี้ยงผึ้งกันวันนี้ขอถามรายละเอียดเล็กๆน้อยๆจากท่านอาจารย์วีระนะครับเป็นไงครับที่เรา ผ่านการดูแลหรือเลี้ยงผึ้งมาด้วยกันฝึกทำงานด้วยกันมาประมาณ 5-6 เดือนแล้วเป็นไงครับจากวันนั้นถึงวันนี้
จากวันนั้นถึงวันนี้นะครับ ก็ คิดว่า มันดีที่สุดแล้วครับสำหรับการเลี้ยงผึ้งเนี่ย นะครับ ก็คือ ตอนนี้เราสามารถแยกรังไปได้อีกเท่าตัวนะครับ จาก2แล้วก็ไปอีก2นะครับแล้วก็มีการล่อผึ้งเข้ามาอีก1รัง
อืม อืม
นะครับ แล้วเราก็ไปจับมาอีกประมาณ3รังครับก่อนที่จะมาเลี้ยงนะครับ
อืม
ก็คือผมซื้อที่แปลงนี้ไว้นะครับ แล้วก็บุกเบิกทำสวน แล้วก็มีผึ้งโพรงเนี่ยเข้าไปอยู่ในห้องเก็บของ นะครับ
อืม
ตอนนั้นก็คือมีความรำคาญก็คือผึ้งมาตอมไฟมั่งอะไรนะทุกคืน
อืม
ก็ให้คนงานก็เอาน้ำสาด
อืม
นะครับ พอสาดเสร็จก็ตีผึ้งพูดง่ายๆตีผึ้งแบบชาวบ้าน
อืม
นะครับ คือเอาเครื่องพ่นน้ำไปเนี่ย
อืม
นะครับผึ้งก็ตายเกลื่อนเนี่ย
อืม
จากวันนั้นมาก็เกิดสงสารผึ้ง
อืมอืมอืม
นะครับก็คุยกับแม่บ้านแม่บ้านบอกว่า ลองไปหาความรู้เรื่องการเลี้ยงผึ้งมาสิ
อืม
เพราะสวนเราเนี่ยผึ้งมีผึ้งเยอะมากนะครับผึ้งหลวงก็มีมิ้นก็มีนะครับ
อืม
ผึ้งโพรงก็มี
ครับ
นะครับ ก็เลย นะครับค้นดูนะครับนะ ก็เจอนะครับเฟซท่านอาจารย์นะครับก็เลยขอเข้าอบรม
ครับ ข่าวว่าได้รังแล้วเท่าไหร่เลย
ตอนนี้เขาให้10,000แล้ว
โอ้โหสุดยอดสุดยอดเดี๋ยวนิดนึง ตอนนี้มีความเชื่อแล้วว่าพันธุ์ผึ้งเราขายได้นะครับแล้วตอนนี้มีผึ้งแล้วประมาณ9รัง
ครับ
มีความเชื่อต่อไปไหมว่าถ้าเราดูแลมันต่อไปแล้วใส่ใจมันเนี่ยอนาคตเราจะได้ขายน้ำผึ้งด้วย
ก็มีความเชื่อครับ
อืม
เพราะลองเปิดดูก็มีน้ำผึ้งนะครับ
มีน้ำผึ้งเนาะมีการสะสมน้ำผึ้ง
ขนาดหน้าที่ไม่มีดอกไม้ตอนเนี้ย
อืม เชื่อไหมว่าผึ้งโพรงป่าของไทยเนี่ยมีพันธุ์มีสายพันธุ์เชื่อไหม
ผมเชื่อครับ
อะไรที่ทำให้มีความเชื่ออย่างนั้นครับ
ก็คือ สังเกตอยู่ทุกวันครับคือการหาอาหารของเขาเนี่ย
ครับ อืม
น้ำหวานเนี่ยนะครับ ที่เนี่ยคือเหมือนเขาแบ่งหน้าที่กันนะบินเข้าบินออกเนี่ยนะครับ
อืม อืม
คือถ้าเป็นผึ้งที่ไม่ขยันนะครับมันก็มีนะที่เราไปจับมาเนี่ย
ครับ อืม
คือไม่หาอาหารเลย ก็อยู่ไงก็อยู่ไงนะไม่สร้างรังไม่สร้างอะไร คือ ไม่ได้เจริญเติบโตเหมือนไอ้ที่พันธุ์ที่มาจากสวนของเราเนี่ย
อืม
ของเรานี่โอ้โหแบบ สุดยอดอ่ะนะครับเนี่ยขณะนี้ก็เนี่ย
คึกคักมาก
บ่าย 3 บ่าย 4
คึกคักมาก
คึกคักคึกคักจริงๆ
คึกคักมากคึกคักมากเห็นไหมคึกคักมากเลย
ครับ ประมาณ9 โมงเช้าเนี่ยคึกคักแล้ว
เอาอาหารไม่หยุดเลย
ครับ
ฉะนั้นจากวันนั้นจนบัดนี้เนี่ยอาจารย์วีระก็มีความเชื่อแล้วว่าผึ้งมันมีสายพันธุ์เนาะไม่ใช่เป็นผึ้งแค่คือผึ้ง
ใช่ครับ
เชื่อไหมที่ผมไปตะเวนสอนในไทยเนี่ยมาประมาณ 40-50 จังหวัด มีบางคนไม่มีความเชื่อเรื่องนี้เนาะเขาบอกผึ้งคือผึ้งนะครับแล้วก็บอกผึ้งเอ้ยไม่เป็นไรหรอกคุณอริทัศน์ผึ้งก็คือผึ้งยังไงก็ต้องมีน้ำผึ้งแต่วันนี้พิสูจน์ละ
ใช่ครับ
แล้วเห็นด้วยตัวเองแล้ว
เห็นด้วยตัวเอง
ดังนั้นก็เดี๋ยวเราไปดูแต่ละสถานที่แล้วแต่คลิปกันนะครับ
ครับผม
ก็มีอีกท่านหนึ่งคุณเจี๊ยบครับวันนี้ยังไงถึงได้ติดตามมา เรื่องผึ้งนะฮะ
คือผมเนี่ยชอบทานน้ำผึ้งทุกวัน
ครับ
คราวนี้รู้สึกว่าสิ่งที่เราทานเข้าไปไม่รู้มันจริงหรือมันปลอม
ครับ
อยากจะทานของจริง
ครับ
เลยคิดว่าแล้วผึ้งเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราเลี้ยงแล้วไม่ต้องไปเก็บขี้เก็บเยี่ยวไม่ต้องให้อาหารไม่ต้องทำความสะอาดปล่อยมันเอง
ครับ
นะเรามีที่มีธรรมชาติมันน่าจะเลี้ยงง่ายที่สุด ไม่ต้องขายให้เขาเอาไปฆ่าด้วยใช่ไหมอันเนี้ยก็เลยอยากจะลองดูครับ
อืม อืมอืม เวลามันจะต้องจากไปอ่ะ
คือมันขายพร้อมตัวแบบเป็นรังอย่างนี้พร้อมตัวได้
เพราะว่า ถึงยกขายทั้งรังเลย
ก็เหมือนชันโรงที่ผมซื้ออะ ผมก็ซื้อมาทั้งตัวทั้งรัง
แต่ทีนี้มันไม่เหมือนกันไง
เออ
ไอ้อย่างนี้เราต้องให้ความรู้ด้วย
อืม
ไอ้ชาญลงค์เนี่ยปล่อยปละละเลยก็ไม่เท่าไหร่แต่นี่เราต้องมีความรู้มันถ้าเราไม่มีความรู้เรื่องธรรมชาติหรือวงจรชีวิตของมันเดี๋ยวมันหนี
อืม
แต่ถ้าเราดูแลเป็นเราเรียนรู้เป็นเนี่ยมันไม่ได้ยากเลย จากวันนั้นจนบัดนี้เนี่ยกี่วันแล้ว ที่เรารู้จักกันแล้วพี่ลงมือฝึก
เข้าเดือนที่ 6แล้ว
เห็นไหมเพิ่งแค่เข้าเดือนที่6มีผึ้ง9รังนะไม่ธรรมดานะ
ได้น้ำหวานไปบ้างยังครับ
ไม่ได้เก็บน้ำหวานแยกอย่างเดียว
ยังไม่ถึง น้ำหวานนี่ต้องใน1ปีมีรอบเดียวนะเมษาพฤษภาเท่านั้น
อ๋อพี่ยังไม่ได้มาเริ่มตอน
ยังเลย
แต่นั้นนี่ได้แล้วกุมภามีนานี่ได้แล้วดิ
ได้
มีโอกาสแน่นอนมีโอกาสได้เก็บถ้าหากว่าแกจะเก็บ แต่ถ้าแกไม่คิดจะเก็บแกจะแยกพันธุ์ไปเรื่อยก็มีรายได้ดีกว่าน้ำผึ้ง มัน
ที่พี่เลี้ยงนี่คือรังเปล่าแล้วก็ล่อเข้ามาทั้งเองทั้งหมดเองเลย
ที่นี่มีทั้งล่อและจับ
ครบหมดเลย
ครบ
ล่อได้จับใส่ได้แล้วแยกพันธุ์ได้
อืม
คือหลักสูตรที่ผมสอนเนี่ยมันมีอยู่สอนมี3 step
คือไม่ได้ซื้อมาทั้งรังทั้งผึ้งไม่ใช่ซื้ออย่างนั้น
ไม่มีเอาที่นี่โอเคครับเดี๋ยวเราจะขอให้ท่านอาจารย์วีระพาแนะนำในแต่ละรังประวัติความเป็นมาสักนิดหนึ่งนะครับอ่ะ
ไม่มี ครับผม
รังนี้เลยเป็นไงครับรังนี้ครับ
ใช่ครับที่อยู่ในตู้ลำโพงเนี่ย
รังนี้เป็นไงครับตู้ลำโพงนี้เนาะตู้ลำโพงนี้
ครับผม รังนี้พอได้เกือบ3
ครับ
เดือนก็แยกได้
อ่าฮะครับ
เนี่ยครับ รังเนี้ยแยกไปแล้ว นะครับ ก่อน 3 เดือนหน่อย
แล้วทำไมมันถึงยังแรงคึกคักขนาดนี้นะครับ
ผมว่าที่นี่อาหารสมบูรณ์นะ
<laughs> คืออย่างนี้เดี๋ยวไหนๆก็มาแล้วจะอธิบายนะครับเผื่อคนที่สนใจการเลี้ยงผึ้งด้วยนะ คือรังนี้นะเป็นรังแรกที่เราทำการจับกันอยู่ในตู้ลำโพงนี้เนาะแล้วจับแล้วหลังจากนั้นครบประมาณโดยเฉลี่ยประมาณ3เดือนเราก็ทำการแยกไปนี่เราแยกไปได้กี่วันละ
จากวันที่ 20 ที่ผ่านมา10 กว่าวันแล้วครับ
เราแยกไปได้10วันดังนั้นรังนี้เนี่ย ยังเป็นรังเดิมของมันซึ่งเราแยกแล้วเนี่ยนางพญาจะอยู่รังนี้นะครับแต่อีกรังนี้ที่เราแยกไปจะไม่ติดนางพญาไปด้วยดังนั้นรังที่มีนางพญาอยู่เนี่ยจะคึกคักหาอาหารเหมือนเดิมเพราะอะไรครับเพราะธรรมชาติของนางพญาผึ้งเนี่ยเขาวางไข่วันละเป็นพันฟองพอเขาหายไป 3-4 รวงเนี่ยเขาจะรีบ speed ให้ผึ้งงานสร้างรวงมาเพิ่มแล้วเขาก็จะมีการวางไข่นะครับให้เหมือนเดิมนั้นจึงมีการบินเข้าออกคึกคักขนาดนี้นะครับอ่ะเราไปดูรังนู้นต่อเลยครับ อันนี้ก็เป็นอีกรังหนึ่งใช่ไหมฮะ
ใช่ครับรังที่สอง
รังที่เราแยก
ครับ
วันนั้นเราชั่งได้ทั้งสองรังนี้น้ำหนักเท่ากันเลยเนาะ
ใช่19 โลครับเกือบ 20 โล
โอเค แต่เดี๋ยวก่อนถามนิดนึงระหว่างรังนี้กับรังนู้นเราแยกไปที่นู่นอันไหนคึกคักกันนะ
รังนี้อายุ รังนู้นคึกคักกว่าครับ
เป็นไปได้นะครับเป็นไปได้ว่ารังนู้นอาจจะมีการติด
ตอน แต่รังนี้2 เดือนเอง
เอารังนี้แค่2
ที่แยก
เดือน
ครับ
รังนี้แค่2 เดือนนะครับเราทำการแยกได้แล้วแต่รังนู้นใช้เวลา3 เดือน
ครับ
นั้นการคัดสรรผึ้งพันธุ์ดีหรือไม่ดีเนี่ย เราต้องให้เวลานะครับเราย้ายลงกล่องอย่างน้อยๆประมาณ2 เดือนขึ้นไปแล้วถึงจะรู้ว่าเราแยกได้หรือไม่ได้วัดจากปริมาณการสร้างรวงรังวัดจากปริมาณการขยันหาอาหารเพิ่มแล้ววัดจากการที่ น้ำหนักด้วย นะครับ ทางท่านท้ายสวนนั่นมีอีกใช่ไหม
มีครับอันนั้นเป็นรังที่ล่อ
อ่ะโอเค เดี๋ยวเราตามไปดูกันครับถ้าทางด้านท้ายสวนนะครับ
นางพญาเข้าหรือยัง
ยัง
มามีนางพญามาแล้วครับ
ยัง
ครบหมดทุกอย่าง
อ๋อ
เนี่ย
อ่ะมา
คือมันจะไม่เข้าแต่
ครับ
ผึ้งงานมันต้องเข้า
รังนี้นะฮะเป็นรังที่ อาจารย์วีระ ล่อเข้ากล่องมาได้ประมาณ1 เดือนแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
1 เดือนแล้วนี่เห็นไหมมาดูเลยครับคือคักหาอาหารเก่งมาก <laughs> มาดูดิ แล้วรวงเยอะด้วยพันดีนะครับพันดีนะครับ เดี๋ยวจะ
เปิดไหม
เปิดแย้มข้างหลังดูนิดหนึ่งนะฮะต้องหาอะไรหนุนวะ
เดี๋ยวจานเก้าอี้นะ เอา
จริงๆจริงๆการที่เราแย้มบ่อยๆมันมีข้อเสีย มันจะชะงักแต่ถ้าเราแย้มเพื่อการศึกษาเราก็ต้องยอม
อืม มดมันเข้าไปกินน้ำหวาน
ครับเดี๋ยวเราจะมาแย้มเปิดรังให้ดูนะครับว่าสร้างรวงรังได้ใหญ่ขนาดไหนนะครับอันนี้ประมาณ1 เดือนนะ1 เดือน มันต้องใช้ความนุ่มนวลสูงนะครับ
ไม่โยกเลย
หนักอึ่งเลยครับ หนักอึ่งเลยครับ พี่ขอไฟฉายหน่อยได้ไหมฮะ
อืม
ไฟฉาย ขอโทรศัพท์พี่ก็ได้ เดี๋ยวนะผมนึกขัดไว้ก่อน เดี๋ยวนะขอดู
ต้องขัดมุมเลยกัน
เดี๋ยวนะ
อ่า
มาไฟฉายนี้คุณเชฟมองเห็นไหมครับ คุณเชฟเห็นเนาะเห็นยัง
อ๋อ อ๋อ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 
เนี่ยครับลวงมาค่อนหนึ่งแล้วครับนะ
พี่เข้านานแค่ไหนนะครับพี่
เดือน
เดือนนึงได้ขนาดนี้เลยเหรอ
รวงใหญ่มากครับข้างในนะครับรวงใหญ่สวยมากเนี่ยฮะ
แสดงว่าแม่มันก็ย้ายมาจาก พวกนั้นด้วยป่ะ
นี่อันนี้มันอยู่ใต้พื้น
เห็นฮะ
อ๋อเรารู้ว่ามันอยู่ตรงนี้อยู่แล้ว แถวนี้ผึ้งเยอะอยู่แล้วนะเนี่ย
โอเคนะครับเป็นไงพี่เจฟโอเคเนาะ
ครับ
เยี่ยมเลยใช้ได้เนาะ ได้ก็ได้อีกประมาณเดือนนะจัดการเซตรวงได้เลยครับ
แต่ว่าเราเห็นว่าอืม
ถ้าเราไม่แยกเขาจะแยกไปเอง
อืม
เราก็จะเสียผึ้งไปหนึ่งรัง
อ่า
พอเข้าใจเนาะ
ครับ
จากนั้นการเนี้ย คือการเลี้ยงผึ้งเนี่ยแค่เราเข้าใจพฤติกรรมธรรมชาติและวงเวียนชีวิตเขา
อืม
ง่าย แต่คนเขาไม่รู้ไง
อืม
เราโชคดีที่เรารู้
ครับ
นึกออก <laughs> มันน่าทำเนี่ยพี่วิรักบอกโอ้โหอาจารย์นี้สุดยอดสุดยอดดิถ้าเรารู้เรื่องนี้แล้วมันไม่มีคนพร้อมจะเรียนด้วย
<laughs> อืม
ส่วนใหญ่ทำแบบงูปลา
ไอ้นี่คืออะไรถ้วยอะไรครับ
อ๋ออนุบาลผึ้ง
เสริมเสริม
เสริม
หน้าที่ดอกไม้น้อยอะไร
เสริมอาร์ตแท้ก็หน่อย อันนี้
อืม
เสริม
ช่วงแรกๆที่เรา
วันละเวลา
อย่างนี้ไม่ผิดกติกา
ทำการจับ ไม่ผิดเพราะเราไม่ได้เก็บน้ำผึ้งนี่ ถ้าเก็บน้ำผึ้งเราจะไม่เสริมเพราะเสริมมัน
อืม
อันนี้จะเอาพันธุ์ผึ้ง
จะได้เป็นรสชาติ ใช่
อ๋อ
เราต้องแยกให้ออกนะครับ ก็ <coughs> ประมาณกลางเดือนก็ได้มั้งกลางเดือนเนาะกลางเดือนเราแยกกัน เนาะผมว่าน่าจะโอเค น่าจะได้
เดี๋ยวพรุ่งนี้กล่องอาจารย์ก็มา
ใช่
เพราะหน้านี้ถือว่าดอกไม้น้อยหน้าเนี้ย
ก็ รังนี้นี่แม่มันอยู่ ตรงนี้เขาออกอยู่แบบไม่รู้
อ๋อครับ
นี่
แสดงว่ายังมีนางพญาอยู่ในนี้
มันมีอยู่ตลอดฮะ
แล้วอันนี้จับไม่ได้เพราะว่ามันอยู่ใต้พื้น
คืออย่างนี้
อืม
คือรังเนี้ย <coughs> มันเป็นห้องน้ำซึ่งเดิมทีเขาทำเป็นคาน
อืม
แล้วผมคาดว่าน่าจะ
เขาปูพื้นสำเร็จ
ปูพื้นสำเร็จแล้วใต้พื้นสำเร็จจะเป็นทราย
โพรงมีโพรง
แล้วพอทรายยุบตัวปุ๊บมันก็เลยเข้าไปทำรังไง เข้าไปทำรังก็เลยกลายว่าอีรังเนี้ยออกลูกออกหลานมาอยู่แถวนี้หมดเลย
อืม
ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะ อย่างนี้นอกจากว่าถ้าวันหลังเราไม่คิดจะล่อตรงนี้เราก็รับฝาก กล่องคนอื่นมาวางล่อได้พอเราเพิ่งล่อเข้ากล่องเดือนหนึ่งก็ให้มายกไปก็เก็บค่าล่อเขา500 บาท
เออนี่เป็นรายได้อีกอย่างหนึ่ง
ก็ได้เงิน ใช่ทุกอย่างได้ตังค์หมดนะครับถ้าเราทำงานเป็น
เพราะมันจะต้องมีตัวนางพญาตัวใหม่ๆออกมาอยู่เรื่อย
ใช่เพราะตัวแม่แข็งแรงจะแยกรังออกไปตัวลูกต้องเกิดมาแทน
อืม
นะครับมันต่างจากมนุษย์เนาะ มนุษย์ก็ลูกแยกไปแม่อยู่บ้านเดิม
อ่า อันนี้แม่แยก
แม่แยกลูกอยู่บ้านเดิมเพราะลูกยังอ่อนแออยู่ประมาณนี้นะครับ
อืม
อ่ะอันนี้คุณเจี๊ยบมีอะไรถามได้นะครับเท่าที่เห็นคร่าวๆ
ก็ มันต้องไปลองเลี้ยงเองนะ
มันต้องทำ
ไม่ทำยังไงก็ไม่รู้
เอาจริงๆ
มันต้องทำ
แล้วถ้าทำช่วงนี้เนาะได้เปรียบ ช่วงปลายปีเพิ่งจะเริ่มอพยพแยกรังกันเยอะอาจจะล่อเข้าได้ด้วย
อืม
นะครับมีเวลาเตรียมตัวตัวเอง3 เดือนพอเพิ่งเริ่มเข้าตั้งแต่มกราไปเนี่ยโฮอินวันเลยอ่ะ
ถ้าเราเอาลังไปตั้ง10ลังเนี่ย
ครับ
เราจะรอดได้ทั้ง10ลังไหม
ทั้ง10 รังเลย
มั่นใจขนาดนั้นเลย
คือมันไม่ได้เข้าทีเดียวทั้ง10 รังแต่มันทยอย
ทยอย
อืม
แล้วผมจะบอกว่าผึ้ง1 รังเนี่ย ถ้ามันถึงช่วงฤดูที่จะแยกรังมันไม่แยกรังเดียวนะ
อืม
ใน1 รังเนี่ย ใน1 ปีเนี่ยแต่ละรังของผึ้งเนี่ยมันจะมีแยกประมาณ 3-4 ครอก 3-4 ครั้งแล้วใน1 ครั้งที่มันแยกออกไปเนี่ยมันจะแยกไป 3-4 คอกนะ
อืม
พอเข้าใจเนอะยิ่งถ้าสมบูรณ์ปุ๊บเนี่ยจะแยกบ่อยให้เราเห็นประชากรมันเยอะ
ทั้งที่ ตรงจุดที่เราไปตั้งไม่มีรังเก่าอยู่นะ เราไม่เคยเห็นรังเก่าเลยเราไปตั้งเนี่ยก็เข้าเหรอ
ก็เป็นไปได้ครับถ้ามีแหล่งน้ำแหล่งอาหาร
อ่า
แล้วก็สถานที่เอื้ออำนวยเพราะการล่อผึ้งเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีผึ้ง
อืม อืม
ขอให้แอเรียเหล่านั้นมีแหล่งอาหารแล้วเราเคยเจอผึ้งมาตอมเกสรดอกไม้มาบินวีวีอะไรเงี้ยได้หมด มันไม่ใช่อยู่กลางทุ่งนาโล่งโจ้งอย่างเงี้ยโอเคไม่ได้แล้วยิ่งถ้ามีสถานที่อยู่ใกล้ป่าใกล้เขานะสบาย สบาย
มันต้องลอง
ถ้าทำที่จังหวัดกาญนี่น่าจะเป็นคนแรกที่เอาจริงๆจังๆนะผมไปสอนมาเยอะเหมือนกันนะแต่ส่วนใหญ่ก็ พอทำไปก็ท้อมั่งไปทำอย่างอื่นมั่งอะไรบ้างเขาไม่เข้าใจไง
อืม
ภูเขาเยอะการ
อย่างพี่วีระเนี่ยอย่างอาจารย์วีระ1,000,000%ผมเชื่อแล้วว่าแกเข้าใจแล้วเราก็ไม่ท้อแล้วก็ไม่เลิกแต่คนที่ไม่ได้ทำจริงแล้วศึกษาจริงอย่างอาจารย์วีระเนี่ย
ครับ อืม
ก็ไม่น้อยเหมือนกันที่ drop ตัวเองไป
คือถ้าจะหวังทำปุ๊บได้เงินปั๊บอะคงไม่ใช่
ไม่ใช่ แต่ภายใน1 ปีเห็นเงิน ผมการันตีถ้าเราจะคิดจะเก็บน้ำผึ้งอย่างเดียวเนาะ
อ่า
เก็บน้ำผึ้งอย่างเดียว1 ปีเห็นเงินแน่เพราะอะไรสมมุติเราลงรังรอตรงเนี้ย ช่วงเนี้ยเกิดผึ้งเข้าอาจจะเป็น5 ลัง6 ลัง
ครับ
แล้ว5 ลัง6 ลังเนี่ยพอเราสามารถไปเก็บน้ำผึ้งได้เมษาพฤษภาเราก็ได้น้ำผึ้งระดับหนึ่งแล้ว
อืม
ถ้าเราไม่เก็บ แล้วมันเป็นพันธุ์ดีเราก็แยกก็ได้นี่จาก1เป็น2จาก2เป็น4ถูกไหมเราอาจจะไม่ต้องรีบ
อืม
เพราะเรารู้อยู่แล้วยังไงมันก็ได้เราเพาะแม่พันธุ์มันเยอะๆก่อนทำไมต้องไปรีบเก็บน้ำผึ้งเพราะเรารู้นี่เราไม่ต้องรีบขายก็ได้ ถ้าเราจะเก็บแค่ 3-4 ลัง กับรอไปเก็บสัก 20-30 ลังอันไหนปริมาณได้ดีกว่า แล้วมีแม่พันธุ์ผึ้งได้มากกว่านี่ผมก็พยายามเน้นกับแกนะพี่แยกให้เยอะๆก่อน เพราะเรามีตลาดไง สมมุติคนมาเยี่ยมชมผมมีแม่พันธุ์ผึ้งจำหน่ายคุณ20 ลังคุณเอามะ
อืม
คนก็ต้องมาซื้อก็เนี่ยจะได้ราคาแบบเดียวกับพี่วีระนี่แหละ
คืออย่างนี้เวลาเราทำอะไรเนี่ยเราต้องสร้างกำลังใจให้ตัวเองก่อน ยิ่งถ้าเร็วเราก็ยิ่งคึกเหิมเร็ว
ถูก
ถูกไหมถ้าเราเลี้ยงปั๊บสมมุติเราเลี้ยงตอนนี้
ถูก อ่าอ่า
อ่ะพอได้สมมติมีหลงฟุกนางพญาเข้ามามีลูกมีเข้ามาถ้าเดือนเมษานี้เก็บได้เลยหัวใจมันฮึกเหิมเลย
อ่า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  อืม ก็ได้ก็ได
เฮ้ยพร้อมจะลุยต่อ
้ ก็ได
มันต้อ้งให้เห็นผลให้เร็วที่สุดเพราะยิ่งนานเราจะยิ่งเหี่ยว
แต่เดี๋ยวก่อน แต่ เดี๋ยวก่อนคุณเจี๊ยบแต่มันต้องขึ้นอยู่ว่าเป้าหมายของเราคืออะไรด้วยนะ
ถูกไหม คืออันดับแรกขอให้ได้น้ำให้เห็นว่า
อ่ะ แสดงว่าคนนี้ต้องการแค่เก็บน้ำผึ้ง
ไม่นั่นคือแรงบันดาลใจแรก
อันนั้นถูก
ให้ตัวเองมีกำลังใจ
แต่ คุณเจี๊ยบฟังผมนะ
ส่วนจะขายอนาคตอีกเรื่อง
อ่ะถูกต้องเดี๋ยวก่อนนะครับคือการเลี้ยงผึ้งเนี่ย ส่วนใหญ่ทุกคนน่ะคิดเหมือนคุณเจี๊ยบหมดเลย
เออ
เลี้ยงผึ้งเพื่อต้องการเก็บน้ำผึ้ง
เออ
ผมก็จะให้ความรู้ว่าอ่ะได้ คุณต้องเชื่ออ่ะเชื่ออ่ะคุณเจี๊ยบเชื่อไหมว่าในเนี้ย
อืม
ถึงเราไม่ได้จับเขาออกมาเชื่อไหมว่าเขาบินเขาออกอย่างเงี้ยถ้าถึงฤดูที่เก็บน้ำผึ้งถ้าเราทุบเนี่ยเราก็จะเจอน้ำผึ้งอยู่ในนี้ด้วยถูกไหม
อืมอืมครับ
อ่ะท่านั้น เมื่อถ้าเรามีจัดการล่อมาใส่รังหรือจับใส่รังเนี่ย
อืม
พอถึงฤดูมันในรังที่เราจับใส่รังที่เราล่อได้ก็ต้องมีน้ำผึ้ง
อ่า อ่า
ถูกไหม
อ่า
แต่ทีนี้ <coughs> ในกรณีที่เราเก็บน้ำผึ้งเนี่ยแล้วยังมีผึ้งประชากรหรือแม่พันธุ์ผึ้งเนี่ยแค่ 4-5 รังแต่เรายังจะเก็บน้ำผึ้งเนี่ยผมถามกลับเนาะคุณมั่นใจได้ไงคุณเก็บน้ำผึ้งของคุณในรังน้อยๆเนี่ย
อืม
คุณคิดไหมว่ามันมีโอกาสจะพลาดที่ทำให้ผึ้งทิ้งรังได้
อืม
แต่ถ้าคุณมีแม่พันธุ์ผึ้งสัก 20-30 รังเนี่ยคุณมีตัวเลือก
อืม
แยกพันธุ์ได้ นึกออกเนาะแต่ในเราเก็บน้ำผึ้งเนี่ยเราเก็บได้ปีละ1รอบแต่เราแยกพันธุ์ปีหนึ่ง3รอบ
อืม
ถ้าเราพูดถึงว่าเราต้องการให้คนรู้ว่าเราเก็บน้ำผึ้งได้ก็เลือกเอามาเก็บได้บ้าง แต่เราไม่ต้องมีผึ้งเยอะๆก่อน
เข้าใจ
ไม่ต้องเก็บทุกรัง
อืม
เลือกเก็บบางรังอันนี้มีไว้แต่ที่นี่กูไว้แยกพันธุ์อย่างเงี้ยได้
อ่า อ่า
ไม่ใช่บางคนกูจะเก็บทั้งหมดเลยไปขายอย่างเงี้ยไม่ work ไม่ work แน่
โหนี่ไข่มดเต็มเลย
ใช่ครับ เห็นเนาะ
ระวังนะมันอยู่นี่
เห็นเนาะ
เนี่ยจะ10 คอนแล้ว
อืม
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
โอ้โหเต็มเลย
อันนี้รังเราจับใส่เกือบ3 เดือนแล้ว
ครับ
มีความสมบูรณ์เห็นเนาะ
อืม
มันเท่าไหร่8แล้วเนาะ
ดูดิผมมองไม่เห็น
1
พี่ไว้ฉายเอาโทรศัพท์ไปฉายช่อง
มองไม่เห็นว่ามันเต็มคอนหรือเปล่า
1 8แล้วครับเนี่ย
8 นะ8นะ
9แล้วครับมันขึ้นใหม่
โอ้
เหลือคอนสุดท้าย
โอเค
โหยี่มดมันก็ยังขึ้นอีกเหรอพี่
จาระบี ไม่จาระบีผมจะต้องจัด
มันแห้งใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวผมก็จะย้ายไปนู่น
นี่จริงจระบีนี่มันไม่น่าไต่ได้ทำไมมันยังไต่ได้อะ
มันแห้ง
เหรอ
มันแห้งมันมีวิธีคือ เราต้องเอาผ้าเนี่ยที่ยุ่งหนาๆแล้วก็ชุบน้ำมันเครื่องทาไว้
น้ำมันเครื่องก็ได้
ใช่ครับหรือก็ไม่งั้นก็เอาจานรองตู้กับข้าวก็ได้
อืม
อันนี้ก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งนะครับซึ่งอาจารย์วีระเอาไว้แยกพันธุ์ผึ้งนะครับซึ่งห่างจากตัวที่สถานที่เราดูเมื่อกี้ประมาณ1 กิโลเมตรนะครับทางด้านนี้ก็จะมีบ่อน้ำนะครับแล้วก็เป็นกล่องหรือรังผึ้งที่เราแยกกันมาเมื่อประมาณอาทิตย์ก่อนนู้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูผึ้งกันนะครับ
ผึ้งมันกินน้ำไหม
กินฮะกินฮะ แดดเปรี้ยงนะ
ไม่ครับได้ ผมเพิ่งจะอยาก ตอนแรกตรงนั้นร้อน ได้ครับเดี๋ยว
คือมันโดนแดดบ้างก็ได้
หน้ารังไม่ควรโดนเลยจะดีมากเพราะมันร้อน
หน้ารังไม่ควร
ครับก็
นะ
รังนี้เป็นรังที่
ตู้ลำโพง
รังนี้เป็นรังแยกจากตู้ลำโพงนั้นถ้าเห็นนะฮะจากด้านหน้าเนี่ยฮะจะเห็นว่ามีผึ้งตัวดำๆ คือเป็นตอนที่เราแยกเนี่ยมันจะติดตัวผู้มาด้วยมันก็เลยเป็นธรรมดาเดี๋ยวอีกสักระยะมันก็เริ่มทยอยหายไปแล้ว นั้นอาจจะเป็นโชคดีของรังนี้วันที่เราแยกมันเริ่มมีผึ้งตัวผู้แล้วเป็นไปได้ว่ามันจะมีดักแด้นางพญา ถ้ามันมีดักแด้นางพญาถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับเพราะมันจะเกิดนางพญาภายในไม่เกิน2 อาทิตย์ถือว่าเร็วมากแล้วมันก็จะคึกคักสร้างรวงรังนั้น
อืม
รังนี้ถ้ามันมีนางพญาได้เร็วก็2 เดือนกว่าก็แยกได้ จาก1เป็น 2 นี่10
อันนี้10 กว่าวัน วันที่20
กว่าวันแล้ว น่าจะโอเค เห็นไหม
อืม
คึกคักมากเลย
อืม
พี่เจี๊ยบขยับมาอีกก็ได้ค่ะ
ครับผม
อย่างเงี้ยไม่ทำก็ไม่รู้จะทำไงเนี่ย
อันนี้ต้องเสริมอาหารกันหน่อย
ไม่เป็นภาระเรานะ ไม่ต้องเฝ้าดูเหมือนสัตว์เลี้ยงอย่างอื่น
อืม เออ
คิดให้ดีๆ
ผมต้องกวาดขี้กวาดเยี่ยวล้างกรงฉีดน้ำให้อาหารเช้าเย็นเปลี่ยนน้ำสองรอบอย่างนี้ไม่เอา
น้ำไม่ต้อง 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 น้ำไม่ต้องอาหารไม่ต้องแล้วไม่มีโรคประจำตัว
ไปหากินเอาเอง แล้วอย่างคือถ้าสัตว์ใหญ่ปุ๊บมันป่วยอันนี้คือสิ่งที่ผมไม่ต้องการที่สุดต้องไปหาหมอ ไอ้ผึ้งเนี่ยมันไม่ป่วย
ไม่มีไม่มีไม่มีถ้าผึ้งฟาร์มมีนะแต่ผึ้งนี้ไม่มี
อืมมันแข็งแรงธรรมชาติอยู่แล้ว
ต้อง
ฝรั่งมาเที่ยวเมืองไทยไม่ถูกอาหาร
อืม ไปหากินบ้านไหนเขาก็ไม่ว่า
ผมจะบอก อ่ะ ผมจะบอกว่าผมกำลังจะที่มาเนี่ยก็จะคุยกับพี่เวลาว่าวันหน้าเนี่ยไม่ใช่แค่ต้องขายผึ้งอย่างเดียวนะ มีบริการให้เช่าพันธุ์ผึ้งไปไว้ในสวนผลไม้ว่ากันเป็นเดือนหนึ่งเท่าไหร่อย่าลืมนะครับอย่าลืมทำได้นะติดป้ายทุกอย่างมันจะมีรายได้กลับมามันจะให้เราหมดเลยสมมติในสถานที่ที่เรามีพันธุ์ผึ้งเรามีสัก20-30
อืม อืม อืม
หลังแล้วมีคนไม่มีตังค์พร้อมที่อยากจะซื้อไปเลย แต่มาเช่าได้ลังละ500คุณก็ไปไว้ในสวนผึ้ง 1 เดือน500เก็บตังค์ถึงเวลาเราก็ไปเอากลับ
อืม
จบข่าว
อืม
นี่วิธีการทำตังค์เห็นไหม โดยไม่ต้องกินตัว
อืม
ถ้ามีสัก50 ลัง เดือนหนึ่ง500เอาไปก็ละ เห็นอะไรยัง
ถึงเวลาน้ำผึ้งเต็มกลับมา
ถูกต้อง โทษทีนะถ้าเป็นผึ้งฟาร์มคุณเอาไปไว้คุณต้องจ่ายเงินให้เขา
อืม
แต่ผึ้งป่าคุณต้องมาเช่า
อืม
ต่างกันยัง
อ่า
ไปเดี๋ยวเราไปดูนี่อีกคน
แต่แถวบ้านผมไม่เห็นแถวบ้านผมก็มีคนทำแบบนี้อยู่นะเอาผึ้งมาลง
นั่นเป็นผึ้งฟาร์มผึ้งฟาร์ม เป็นผึ้งฟาร์มรังขาวๆเนาะ
ผมไม่รู้ว่าเป็นยังไงแต่เขาพูดให้ฟังว่ามีคนทำอย่างนี้
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
อันนี้ผมหลบมาแล้วครับอาจารย์แดดมันร้อน
อันเมื่อกี้ก็น่าหลบเพราะว่ามันหมิ่นเกินไป
มันต้องถอยนิดนึงต้องถอยอีกนิด
ใช่ค่ะ
เนี่ยอันนี้ก็คือคืนละ อันนี้
มาดู อันนี้ก็รังอีกรังหนึ่ง
ที่อยู่
รังที่แยกมาจากไอ้ตร
กระถาง
งกระถาง
มันอยู่ใต้กระถาง
อืม
นี่เห็นไหม
กล่องนี่กล่องของอาจารย์พงษ์ทั้งนั้นเลย
ทั้งหมดทั้งหมดทั้งหมดเพราะกล่องนี้เป็นกล่องมาตรฐานที่ทำได้ทุกอย่างเราจะไม่ให้ใช้กล่องอย่างอื่นเหมือนกันจะมั่วกัน
ไอ้ฝานั้นสามารถปิดได้
ใช่ครับปิดได้ แล้วเวลาเราจะยกย้ายเนี่ยเราก็ปิดฝาแล้วก็ยกไปเลยในเวลากลางคืน
อืม อืม
ครับ อันนี้ก็เป็นอีกรังหนึ่งนะครับซึ่งเราแยกกันมาคืนนั้นด้วยกันนะครับก็แยกกันด้วยกับอาจารย์ วีระแล้วก็มีน้องๆแล้วก็เกษตรกรหลายคนเข้ามาดูงานด้วยกันดังนั้นเป็นอันว่าการแยกพันธุ์ผึ้งของเราที่นี่ก็ประสบความสำเร็จไประดับหนึ่ง สุดท้าย อยากให้อาจารย์วีระมีอะไรบอกกับพี่น้องเกษตรกร เชิญครับ
ก็ อยากจะฝากข้อคิดไว้นะครับว่า ถ้าเราไม่ลงมือทำเราไม่รู้ถึงปัญหาหรอกนะครับ ถ้าคิดแล้วอยากจะเลี้ยงผึ้งเนี่ยต้องลงมือทำ หนึ่งรังแรกเนี่ยมันเป็นแรงบันดาลใจนะครับ ซึ่งรังต่อๆไปเนี่ยถ้าเราสนใจเนี่ยมันจะตามมาเอง นะครับ ดังนั้นแนะเกษตรกรว่าแรงบันดาลใจต้องมีแล้วก็ต้องไปให้ถึงตรงนั้นให้ได้นะครับนั่นคือเป้าหมายของเรานะครับเหมือนอย่างผมเนี่ย นะครับแค่เวลา6 เดือนถือว่าประสบผลสำเร็จครับครับผม
ก็ฝากที่อยู่ของท่านอาจารย์วีระเผื่อว่าอนาคตจะมีคนขอมาเยี่ยมชมเชิญบอกได้เลยครับ
อ๋อ ที่นี่ครับอยู่ที่
เป็นสถานที่ทำอะไรบ้างเชิญได้เลยครับ
นี่คือเป็นฟาร์มเมลอนนะครับแล้วก็ปลูกมะเขือเทศ มะเขือเทศทานผลสดนะครับ แล้วก็เป็นสวนมะม่วงนะครับแล้วก็ขายกิ่งพันธุ์มะม่วงด้วยนะครับที่นี่อยู่ที่หนองสาหร่ายนะครับหมู่ 4นะครับบ้านเลขที่146นะครับ อำเภอดอนเจดีย์นะครับ เบอร์โทรศัพท์ก็คือ 0898104906 ครับ
โอเคอ่ะทางด้านนี้นิดนึงสำหรับคุณเจี๊ยบเป็นไงครับวันนี้มาดูกระบวนการดูแลหรือเลี้ยงผึ้งเพาะพันธุ์ผึ้งเป็นไงครับเชิญครับ
ครับ ก็ดูแล้วน่าสนใจครับไม่ดูก็ไม่น่ายากแต่ว่าถ้าเมื่อไหร่เรายังไม่ลองทำเราก็ไม่รู้ถึงปัญหาที่จะเกิดขึ้น นะครับมันคือต้องไปลองแต่มันก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับ ครับ
โอเคก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาในชมคลิปนี้ใครที่เห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ติดต่อในเพจบ้านผึ้งยิ้มนะครับเบอร์โทร 0926026944 แล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
เปิดดูเพราะเปิดดูบ่อยแล้ว คือครับรังนี้ก็ มาใกล้ๆเลยฮะรังนี้ก็เป็นอีกรังหนึ่งนะครับที่อาจารย์วีระเป็นคนจับมาซึ่งเป็นรังที่ ถูกใบก้อนใช่ไหม
ใช่ครับ
เจ้าของบ้านก็อัดใบก้อนไปแล้วมันไม่ตายแล้วอาจารย์วีระก็ไปช่วยมามีอยู่ประมาณ3รูเล็กๆ
ครับ
ตอนนี้ก็ฟื้นตัวขึ้นมาแล้ว ก็มีประชากรเพิ่มคึกคักก็เป็นอีกรังหนึ่งนะครับที่อาจารย์วีระได้ดูแลอยู่รวมทั้งหมดก็คือ9รังนะครับโหเยี่ยมมากเลย รู้สึกเป็นไงครับรังนี้
ก็รู้สึกว่าตอนแรกเขาน่าสงสารนะครับก็เราก็มาดูแลนะครับ เพราะว่ามันโดนยาฆ่าแมลงมาเยอะ
โดนมาเยอะครับโดนมาเยอะนั้นผึ้งป่าไทยนะสงสารนะครับถ้าเข้าบ้านใครนะแล้วมีเด็กเล็กๆโดนทุกรังนะครับไม่เหลือหรอก เขากลัวไปก่อนบางทียังไม่ทันต่อยเลยแต่ก็กลัวไปแล้ว นะครับ
เอากระถางต้นไม้มาคว่ำแล้วก็ใส่แค่ดีมันนะเป็นขาไม่ต้องไปออกเลย
นี่
อันนี้เป็นรังไหน
อันนี้จับมาครับชาวบ้านให้ไปจับ
มีรังไหนที่พี่ว่ามันไม่ work
ฮะ
มีรังไหนที่ตอนนั้นบอกมันไม่ค่อยดี
รังเนี่ยครับ
มันเป็นไง
มันน้ำมันแห้ง
อ๋อแล้วตอนนี้มันขึ้นไหม
<laughs> ขึ้นครับ
อ้าวจริงเหรอ
จริงครับ
ดูหน่อยดิไอ้เพชรมันไม่เหมือนชาวบ้านเขา
โอ้นี่ บ้านไหนมีนี่พี่กล้าไปจับให้เขาเลยใช่ไหมตอนนี้ไม่
ครับ
ก็เดี๋ยวนี้เขาเป็นหมดแล้วผมถึงบอกผมเบาใจแล้วไงคุณเจี๊ยบ
กลัวแล้ว เรียกเป็นหมอผึ้งไปแล้ว
ไม่ธรรมดานะ
จับได้เลย
คือผมต้องการให้ทุกคนที่ผมสอนเป็นแบบเดี๋ยวมาดูนะครับรังนี้ซึ่งเป็นรังแย่นะครับ
เพิ่งได้เดือนครึ่งครับอาจารย์
นี่ให้เห็นอยู่นะครับเห็น
ครับ
น่าจะต้องเลาะรวงเก่าทิ้งบ้างนะฮะ
ครับ
น่าต้องเลาะรวงเก่าทิ้งบ้าง
ไอ้หลอดนั่นนางพญายังอยู่ไหม
ไม่อยู่แล้วครับปล่อยไปแล้วครับ
ไม่ได้เดี๋ยวก็ตัดทิ้ง โอเคนะครับตอนนี้ยังมีประชากรอยู่ด้านล่างนะครับ
เริ่มดีขึ้นครับรังเนี้ย
ที่สำคัญคือหลังจากที่เราจับผึ้งลงกล่องเลี้ยงแล้วเนี่ย เราต้องมีโอกาสคอยดู การสร้างรวงสร้างรังเพิ่มของเขาด้วยว่าสภาพรวงรังเป็นยังไงสมมุติว่ารวงเก่าที่เราจับลงกล่องเนี่ย มันแห้ง แล้วพอผึ้งไม่หุ้มแล้วเขาขยับไปสร้างรวงใหม่รวงเก่าเราต้องมาเลาะทิ้ง ถ้าเราไม่เลาะทิ้งเนี่ยผีเสื้อกลางคืนมันจะมาวางไข่ และทำให้ผึ้งเนี่ยทิ้งไปทั้งรังก็กิจกรรมที่เราต้องช่วยเขาก็ประมาณนี้ครับ แล้วรังนี้เป็นไงครับรังนี้เป็นไง
อันนี้มาจากโรงเรียนครับ ห้องเก็บของ
ห้องเก็บของคึกคักดีไหม
อยู่บนคาน
จับมาทั่วเลย
อย่างนี้เป็นไงบ้างอ่ะครับอันนี้โอเคไหม
โอเคครับ
เดี๋ยวย้ำดูนิดนึงอ่ะ นี่ได้กี่วันละ
เพิ่งได้เดือน
อ๋อเดือนหนึ่งก็ผ่านแล้ว
ครับ
คือการย้ายผึ้งลงกล่องนะถ้าครบเดือนถือว่าผ่านแล้วนะฮะ โอ้ดีกว่ารังนั้นนี่ไงคุณเจี๊ยบมาดูครับนี่เพิ่งจับเข้ามาใหม่ๆไม่นานมาดูนะ
ครับ
เห็นไหมนี่ไงสี่คอนเนี่ยื
อ ม
1 2 3 4ที่เขาจับมาเห็นไหม 4คอนเดี๋ยวมันจะสร้างเป็นรวงที่5ที่6นะแต่มันขึ้น5
อืม
6แล้วพอ7เมื่อไหร่เราก็จะแยกมาขายได้
มันอยู่ในห้องเก็บของบนคานครับอันนั้น ไม่ได้อยู่ในโพรง
พวกกักเนี่ย พี่พอมันเริ่มยอมรับรวงเยอะแล้วพี่มาตัดแล้วเอาออกไปได้ละ เผื่อเอาสแปร์ไว้ใช้ในกรณีที่เราไปเจอมีนางพญาหลายๆตัวไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่มีที่หาใส่นึกภาพออกเนาะเนี่ยเราเอาไปใช้ได้แล้ว
นึกออกครับ
ครับก็หลังจากที่เราดูเรื่องผึ้งกันแล้ววันนี้ก็มาเยี่ยมชม เราเรียกว่าโรงเรือนปลูกมะเขือเทศพันธุ์ต่างประเทศกินสดนะครับอร่อยมากนะครับเดี๋ยวดูนะครับผมจะกินโชว์นะฮะ นี่นะฮะ มะเขือเทศอินทรีย์นะครับไม่ได้ใช้เคมีใดๆทั้งสิ้นนะครับ อย่าลืมนะครับ มาเที่ยวฟาร์มผึ้งอาจารย์วีระ ที่ดอนเจดีย์อย่าลืมแวะมาชิมมะเขือเทศสดอร่อยๆแบบนี้ด้วยนะครับสุดยอดเลยครับ
อันนั้นอร่อยไหมคะ
จืด